ยินดีต้อนรับสู่ช่องฉลาดในวัยชราวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องที่สำคัญมากสำหรับทุกคนที่ต้องการรักษาสุขภาพและความแข็งแรงให้ยาวนานไปกับวัยทองนั่นก็คือการดูแลกล้ามเนื้อของเราอย่างสม่ำเสมอเพื่อป้องกันการสูญเสียกล้ามเนื้อที่ส่งผลโดยตรงต่อความสามารถในการใช้ชีวิตประจำวัน หลายคนอาจไม่ทราบว่ากล้ามเนื้อของเรานั้นเหมือนเครื่องยนต์ที่ต้องการการดูแลอย่างถูกวิธีและมีระเบียบหากเราทานอาหารที่เหมาะสม ในเวลาเดียวกันทุกคืนร่างกายจะปรับตัวและช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานดีขึ้นการนอนหลับก็จะมีคุณภาพส่งผลให้ร่างกายฟื้นฟูได้ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ความสม่ำเสมอในการดูแลกล้ามเนื้อไม่ใช่เพียงเรื่องของการออกกำลังกายเท่านั้นแต่ยังเกี่ยวข้องกับนิสัยเล็กๆที่เราสามารถทำได้ง่ายๆเช่นการทานคอตเทจชีสกรีกโยเกิร์ต หรือนมก่อนนอนเพื่อให้กล้ามเนื้อได้รับสารอาหารที่จำเป็นตลอดคืนซึ่งจะช่วยเพิ่มความแข็งแรงและลดความเสี่ยงจากการล้มในผู้สูงอายุ เราจะพาคุณไปรู้จักกับเรื่องราวของคุณสมพรหญิงสาววัย หกสิบแปด ปีที่เปลี่ยนชีวิตตัวเองด้วยนิสัยเล็กๆนี้และได้รับผลลัพธ์ที่น่าทึ่งจากการดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอ อย่าลืมติดตามและนำเคล็ดลับดีๆเหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงและมีความสุขในวัยเกษียณของคุณนะครับ และถ้าคุณอยากแข็งแรงสุขภาพดีและดูอ่อนเยาว์เมื่ออายุมากขึ้นคุณต้องเข้าใจว่าช่วงเวลานี้สำคัญแค่ไหนหลายคนคิดว่าการนอนหลับแค่พักผ่อนหลับตาแล้วตื่นขึ้นมารู้สึกสดชื่นหรืออย่างน้อยก็หวังแบบนั้นแต่จริงๆมีสิ่งที่สำคัญกว่ากำลังเกิดขึ้นขณะคุณนอนหลับ ร่างกายของคุณทำงานหนักกว่าที่เคยฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนเจริญเติบโตเพิ่มสูงขึ้นกระตุ้นการซ่อมแซมเนื้อเยื่อและกล้ามเนื้อสมองกำจัดสารพิษออกระบบภูมิคุ้มกันทำงานเต็มที่ต่อสู้กับเชื้อโรคและสำคัญที่สุดสำหรับผู้สูงอายุอย่างคุณกล้ามเนื้อเนื้อเยื่ออันล้ำค่าที่ช่วยให้คุณเคลื่อนไหวและมีอิสระควรได้รับการฟื้นฟูและสร้างใหม่ แต่ปัญหาคือถ้าร่างกายไม่มีสารอาหารที่เหมาะสมก่อนเข้านอนกระบวนการซ่อมแซมนี้ จะไม่ทำงานตามที่ควรร่างกายแทนที่จะสร้างกล้ามเนื้อกลับอาจเริ่มสลายกล้ามเนื้อใช้มันเป็นพลังงานเพื่อรักษาอวัยวะสำคัญในคืนหนึ่ง ลองคิดดูช่วงเวลาที่กล้ามเนื้อควรฟื้นฟูกลับอาจถูกทำลายนี่คือเหตุผลสำคัญที่ทำให้ผู้สูงอายุสูญเสียมวลกล้ามเนื้ออย่างรวดเร็วเมื่อแก่ตัวลงขณะนอนหลับคุณกำลังอดอาหาร หกถึงเจ็ด หรือบางที แปด ชั่วโมงร่างกายยังคงเผาผลาญแคลอรี่ หัวใจยังเต้นปอดยังทำงานสมองยังตื่นตัวในฝันแต่คุณไม่ได้กินอะไรร่างกายต้องดึงพลังงาน จากที่อื่น ถ้าคุณให้อาหารที่เหมาะสมก่อนนอนมันจะดึงจากสิ่งนั้นและปกป้องกล้ามเนื้อ แต่ถ้าไม่ร่างกายจะหากรดอะมิโนซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญของโปรตีน และถ้าไม่มีในเลือดรู้ไหมว่ามันไปเอาจากไหนจากเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อของคุณเองผมไม่ได้บอกเพื่อให้กลัวแต่เพื่อให้คุณรู้และใช้ความรู้นี้ ให้เป็นประโยชน์ คุณสามารถทำให้การนอนหลับช่วยคุณได้โดยการกินโปรตีนย่อยช้าเช่นเคซีน จากชีสกระท่อมหรือกรีกโยเกิร์ตก่อนนอนกล้ามเนื้อ จะได้รับกรดอะมิโนอย่างต่อเนื่องตลอดคืนแทนที่จะสลายกล้ามเนื้อจะฟื้นฟูแทนที่จะสูญเสียแรงคุณกลับเพิ่มพลัง นี่คือกุญแจสำคัญที่ช่วยให้คุณแข็งแรงกระฉับกระเฉงและมีอิสระเมื่ออายุมากขึ้น ผมเห็นเรื่องนี้บ่อยผู้สูงอายุเล่าให้ฟังว่ากินอาหารสุขภาพอาจมีขนมปังปิ้งกับกาแฟเป็นมื้อเช้าอาหารกลางวันเบาๆและมื้อเย็นเป็นซุปพวกเขาภูมิใจเพราะไม่กินเกินแต่กลับไม่กินโปรตีนเพียงพอโดยเฉพาะตอนกลางคืน และเมื่อเวลาผ่านไปกล้ามเนื้อของพวกเขาเสื่อมโทรมแขนอ่อนแรงขาไม่สามารถรับน้ำหนักได้ดีและสุดท้ายก็ลำบากกับกิจวัตรง่ายๆเช่นเดินขึ้นบันไดหรือลุกจากเก้าอี้ไม่ใช่เพราะอายุแต่เพราะร่างกายขาดพลังในช่วงเวลาสำคัญของการซ่อมแซมคือขณะนอนหลับ ผมมักพูดว่าร่างกายของคุณเหมือนทีมก่อสร้างตอนกลางคืนถ้าคุณไม่ให้วัสดุก่อสร้างเขาจะสร้างอะไรได้ สร้างบ้านไม่มีอิฐไม่ได้ซ่อมสะพานไม่มีเหล็กไม่ได้และสร้างกล้ามเนื้อไม่มีโปรตีนไม่ได้ทีมก่อสร้างไม่หยุดทำงานเพียงเพราะพระอาทิตย์ตก แต่ถ้าไม่มีวัสดุพอเขาจะเริ่มรื้อโครงสร้างเก่าเพื่อเอาวัสดุนั่นคือสิ่งที่ร่างกายคุณทำเมื่อขโมยกล้ามเนื้อไปใช้เป็นพลังงานอีกเหตุผลที่เวลานอนสำคัญมากเพราะฮอร์โมนของคุณ เมื่อเราแก่ตัวฮอร์โมนเจริญเติบโตซึ่งช่วยซ่อมแซมกล้ามเนื้อและเผาผลาญไขมันจะลดลงแต่การศึกษาพบว่าถ้าคุณกินสารอาหารที่เหมาะสม โดยเฉพาะโปรตีนก่อนนอนคุณจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพฮอร์โมนนี้ทำให้กล้ามเนื้อมีโอกาสฟื้นฟูเหมือนให้เครื่องมือที่ดีที่สุดกับทีมซ่อมแซม อีกอย่างหนึ่งคือเวลาคุณนอนท้องว่างน้ำตาลในเลือดอาจต่ำฮอร์โมนความเครียดคอร์ติซอลเพิ่มขึ้นซึ่งจะสลายกล้ามเนื้อคอร์ติซอลเป็นฮอร์โมนที่ทำลายกล้ามเนื้อ แต่ถ้าคุณกินของว่างที่สมดุลเล็กน้อยก่อนนอนจะช่วยควบคุมฮอร์โมนความเครียดและปกป้องกล้ามเนื้อได้มากขึ้น ดังนั้นนี่หมายความว่าเวลานอนไม่ได้แค่หลับตาและหวังให้ดีที่สุดแต่มันคือการควบคุมกระบวนการซ่อมแซมร่างกาย คือการให้สิ่งที่ร่างกายต้องการเพื่อให้ขณะฝันมันกำลังสร้างวันพรุ่งนี้ที่แข็งแรงขึ้นและไม่ต้องใช้มากของว่างเล็กๆเช่นกรีกโยเกิร์ตชีสกระท่อมหรือนมอุ่นช่วยได้มากอาหารเหล่านี้อุดมด้วยเคซีนโปรตีนย่อยช้าเลี้ยงกล้ามเนื้อต่อเนื่องหลายชั่วโมงลองคิดดูว่ามันทรงพลังแค่ไหน แทนที่จะเสียกล้ามเนื้อในขณะนอนหลับคุณกลับเพิ่มแรงแทนที่จะตื่นขึ้นมาอ่อนแรงคุณตื่นมาพร้อมร่างกายที่ได้รับการซ่อมแซมและพร้อมลุยวันใหม่ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องความงามแต่เป็นเรื่องคุณภาพชีวิตกล้ามเนื้อแข็งแรงช่วยเรื่องการทรงตัวมีพลังงานสูงขึ้นระบบเผาผลาญเร็วขึ้นลดอาการปวดข้อและลดความเสี่ยงจากการหกล้ม และกระดูกหัก และยังช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดและสุขภาพหัวใจคนจำนวนมากมองข้าม ช่วงเวลานี้เพราะคิดว่ากินก่อนนอนจะทำให้อ้วนแต่ความจริงคือถ้าคุณเลือกอาหารที่ถูกต้องคุณไม่ได้แค่หลีกเลี่ยงน้ำหนักเพิ่มแต่ปกป้องร่างกายจากการสูญเสียกล้ามเนื้อซึ่งเป็นสาเหตุของน้ำหนักเพิ่มในระยะยาวเพราะกล้ามเนื้อน้อยระบบเผาผลาญช้าลง ผมอยากให้คุณเริ่มคิดว่าช่วงเวลานอนเป็นโอกาสเติมพลังอนาคตถามตัวเองว่าคืนนี้ ให้ร่างกายอะไรบ้างส่งทีมซ่อมแซมออกไปมือเปล่าหรือให้เครื่องมือที่จำเป็นเพื่อให้คุณแข็งแรงสดใสและดูอ่อนเยาว์ นี่คือเหตุผลที่เวลานอนเป็นช่วงเวลาสำคัญที่สุดในการซ่อมแซมกล้ามเนื้อ และเป็นช่วงเวลาที่คุณไม่ควรปล่อยผ่านโดยการให้อาหารที่เหมาะสมก่อนนอนคุณไม่แค่ปกป้องกล้ามเนื้อแต่ปกป้องอิสรภาพความมีชีวิตชีวาและอนาคตของคุณผมขอย้ำอีกครั้ง ถ้าคุณอยากปกป้องกล้ามเนื้ออยากรักษาความแข็งแรงการทรงตัวและอิสระคุณต้องให้โปรตีนกับร่างกายก่อนนอน ไม่ใช่แค่อาหารทั่วไป หรือของว่างเติมท้องแต่เป็นโปรตีน เพราะนี่คือสารอาหารที่กล้ามเนื้อขาดไม่ได้ โดยเฉพาะในช่วงเวลานานที่คุณหลับและร่างกายกำลังซ่อมแซม กล้ามเนื้อประกอบด้วยโปรตีนเมื่อคุณเคลื่อนไหวออกกำลังกาย หรือทำกิจวัตรประจำวันกล้ามเนื้อจะเกิดการสึกหรอเล็กน้อย และนั่นคือเรื่องปกตินี่คือวิธีที่ร่างกายแข็งแรงขึ้น แต่ตอนนอนร่างกายต้องซ่อมแซมความเสียหายเหล่านั้น โดยใช้กรดอะมิโนซึ่งเป็นหน่วยย่อยของโปรตีน ถ้าคุณไม่มีกรดอะมิโนเพียงพอในระบบขณะนอนร่างกายจะไม่หยุดซ่อมแซมแต่มันจะเริ่มหากรดอะมิโนจากทุกที่ ซึ่งส่วนมากหมายถึงสลายกล้ามเนื้อของตัวเอง ดังนั้นแทนที่จะสร้างกล้ามเนื้อคุณกลับสูญเสียกล้ามเนื้อขณะนอน ซึ่งตรงกันข้ามกับที่เราต้องการ นี่คือเหตุผลที่โปรตีนก่อนนอนสำคัญมาก เมื่อคุณกินโปรตีนคุณภาพสูงก่อนนอน คุณกำลังให้กรดอะมิโนแก่ร่างกายตลอดคืนเปรียบเสมือนบอกว่า ฟังนะซ่อมกล้ามเนื้อฉันเธออย่าขโมยของฉัน คุณปกป้องสิ่งที่มีและช่วยสร้างใหม่ โปรตีนไม่ใช่เหมือนกันทั้งหมดในช่วงเวลานอน คุณต้องการโปรตีนที่ย่อยช้าเพราะคุณนอน หกถึงเจ็ด หรือ แปด ชั่วโมงไม่ใช่แค่ชั่วโมง สอง ชั่วโมง ถ้ากินโปรตีนย่อยเร็วคุณจะหมดกรดอะมิโนกลางคืน และร่างกายจะเริ่มสลายกล้ามเนื้ออีกครั้งแต่ถ้าเลือกโปรตีนย่อยช้าเช่นเคซีนในกรีกโยเกิร์ตชีสกระท่อมและนมคุณจะได้รับสารอาหารอย่างต่อเนื่องตลอดคืน นี่คือเหตุผลที่อาหารเหล่านี้มีประสิทธิภาพมากสำหรับผู้สูงอายุลองคิดภาพเหมือนกองไฟ ถ้าคุณโยนกระดาษลงกองไฟมันจะลุกโชนสักพักแล้ว ดับเหลือแต่ความหนาวนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อกินโปรตีนย่อยเร็วก่อนนอน แต่ถ้าวางฟืนที่ค่อยๆลุกไหม้จะให้ความอบอุ่น ทั้งคืนเคซีนคือฟืนที่ลุกไหม้ช้าแบบนั้น มันจะคอยเลี้ยงกล้ามเนื้อของคุณอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้กล้ามเนื้อซ่อมแซมและเจริญเติบโตขณะคุณหลับอีกอย่างที่ควรจำไว้คือเมื่อเราอายุมากขึ้นร่างกายของเราใช้โปรตีนได้ไม่ดีเท่าเมื่อก่อนนักวิทยาศาสตร์เรียกสิ่งนี้ว่าภาวะต้านอนอะโบลิซึม หมายความว่าแม้คุณจะทานโปรตีนในช่วงกลางวันร่างกายก็ไม่สามารถเปลี่ยนโปรตีนนั้นเป็นกล้ามเนื้อได้ดีเท่าเมื่อคุณยังเด็ก ดังนั้นคุณจึงต้องใส่ใจเรื่องเวลาและวิธีการทานโปรตีนมากขึ้น และเวลานอนถือเป็นโอกาสที่ดีที่สุดอย่างหนึ่ง เพราะร่างกายจะเตรียมพร้อมซ่อมแซมตัวเองตอนนอน ผมรู้ว่าบางคนอาจคิดว่าหมอแมนเดลผมไม่อยากกินก่อนนอนแบบนี้จะทำให้น้ำหนักขึ้นไหม คำตอบคือไม่หากคุณทำถูกวิธี เมื่อคุณเลือกแหล่งโปรตีนที่เหมาะสมเช่นครึ่งถ้วยคอตเทจชีส โยเกิร์ตกรีกหนึ่งถ้วยนมหนึ่งแก้วเล็ก หรือแม้แต่โปรตีนเชคจากพืชที่ย่อยช้าคุณก็ไม่ได้เพิ่มแคลอรี่ที่ไม่จำเป็นแต่ให้อาหารร่างกายที่ต้องการเพื่อให้แข็งแรง และเนื่องจากโปรตีนช่วยให้อิ่มท้องมันช่วยให้คุณไม่เผลอไปหยิบขนมขบเคี้ยวที่ไม่ดีต่อสุขภาพในช่วงดึก ซึ่งจริงๆแล้วทำให้น้ำหนักขึ้นนี่คือเรื่องที่หลายคนไม่รู้การทานโปรตีนก่อนนอนไม่ได้ช่วยแค่กล้ามเนื้อแต่ช่วยทั้งร่างกาย โปรตีนช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้สมดุลตลอดคืน ซึ่งช่วยให้พลังงานและฮอร์โมนของคุณคงที่ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้ทำงานดีขึ้นต่อสู้โรค และยังช่วยรักษาการเผาผลาญเพราะกล้ามเนื้อคือเครื่องยนต์ที่เผาผลาญแคลอรี่แม้ในขณะพักผ่อน ถ้าคุณเสียกล้ามเนื้อการเผาผลาญก็ช้าลงรักษากล้ามเนื้อไว้ร่างกายก็จะเผาผลาญไขมันได้นานขึ้น ขอเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังผมเคยดูแลชายคนหนึ่งในวัยปลายเจ็ดสิบเขาบอกว่ารู้สึกอ่อนแรงน้ำหนักลดในที่ที่ไม่ควรและเดินไม่มั่นคงเขาแทบไม่ทานมื้อเย็นเพราะคิดว่าทานน้อยจะทำให้สุขภาพดี ผมอธิบายให้เขาฟังว่ากล้ามเนื้อของเขากำลังอดอาหารตอนกลางคืนและแนะนำให้เริ่มทานโยเกิร์ตกรีกกับผลไม้เล็กน้อยก่อนนอนภายในไม่กี่สัปดาห์เขารู้สึกแข็งแรงขึ้นพลังงานดีขึ้นและเดินมั่นใจขึ้นมันไม่ใช่เวทมนต์แต่มันคือการให้อาหารที่จำเป็นในเวลาที่สำคัญที่สุดตอนที่เขาหลับ ความจริงก็คือถ้าคุณอยากแข็งแรงและมีสุขภาพดีเมื่ออายุมากขึ้นคุณต้องเลิกกลัวอาหารและใช้มันเป็นเครื่องมือการทานโปรตีนก่อนนอนไม่ใช่แค่กินมากขึ้น แต่เป็นการกินอย่างมีแผนคือการบอกกับตัวเองว่าคืนนี้ร่างกายจะซ่อมแซมตัวเองฉันจะเตรียมวัตถุดิบให้พร้อม และจำไว้ว่าที่พูดนี้ไม่ใช่การกินมื้อใหญ่ไม่ใช่อาหารจานโตหรือของว่างหนักที่จะรบกวนการนอนเรากำลังพูดถึงของเล็กๆที่มีโปรตีนย่อยช้าเพียงพอที่จะเลี้ยงกล้ามเนื้อในชั่วโมงที่คุณพักผ่อน ถ้าคุณทำแบบนี้ทุกคืนคุณจะรู้สึกแตกต่างอย่างชัดเจนคุณจะตื่นขึ้นมารู้สึกไม่แข็งแกร่งรู้สึกมีพลังและแข็งแรงขึ้นเสื้อผ้าของคุณจะพอดีขึ้นเพราะรักษากล้ามเนื้อไว้แทนที่จะสูญเสียและที่สำคัญที่สุดคือคุณจะรักษาความเป็นอิสระเพราะกล้ามเนื้อแข็งแรงหมายถึงการล้มลดลงอาการบาดเจ็บน้อยลงและความมั่นใจที่เพิ่มขึ้นในการทำสิ่งที่คุณรัก ดังนั้นเพื่อนๆถ้ามีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้คุณเริ่มทำตั้งแต่คืนนี้คืออย่าเข้านอนด้วยท้องว่างให้ร่างกายได้โปรตีนให้มันมีวัตถุดิบที่จะรักษาคุณให้แข็งแรงเพราะทุกคืนที่คุณข้ามไปร่างกายจะเริ่มทำลายกล้ามเนื้อเพื่อนำไปใช้เป็นพลังงานคุณก็ถอยหลังหนึ่งก้าว แต่ทุกคืนที่คุณเลือกให้อาหารร่างกายแบบนี้คุณก็ก้าวไปข้างหน้าสู่ความแข็งแรงสุขภาพและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นวันนี้เราคุยกันว่าทำไมกล้ามเนื้อจึงลดลงเมื่อเราแก่ตัวลงทำไมการนอนจึงเป็นช่วงเวลาสำคัญของการซ่อมแซมและทำไมโปรตีนจึงจำเป็นก่อนนอน และตอนนี้ผมจะให้เครื่องมือที่ใช้ได้จริงคืออาหารสี่อย่างที่ดีที่สุดที่คุณควรกินก่อนนอนเพื่อหยุดการสลายของกล้ามเนื้อและช่วยให้ร่างกายแข็งแรงมีชีวิตชีวาและดูอ่อนเยาว์อาหารเหล่านี้ผมแนะนำให้ผู้ป่วยหลายคนเพราะง่ายราคาถูกและได้ผลดีมากและสิ่งที่ดีคือคุณไม่ต้องวางแผนมื้ออาหารซับซ้อน แค่มีอาหารเหล่านี้ในครัวไว้พร้อมเพื่อให้ร่างกายซ่อมแซมตัวเองอย่างถูกวิธีทุกคืนอาหารแรกคือคอตเทจชีสผมรู้ว่าบางคนไม่ชอบเนื้อสัมผัสแต่มาฟังนะคอตเทจชีสเป็นอาหารที่ช่วยปกป้องกล้ามเนื้อได้ดีที่สุดชนิดหนึ่งที่คุณกินก่อนนอน ทำไมเหรอเพราะมันอัดแน่นไปด้วยเคซีนโปรตีนโปรตีนย่อยช้าที่เลี้ยงกล้ามเนื้อได้หลายชั่วโมงจำได้ไหมที่เราคุยกันว่าคุณจะนอนประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงและคุณไม่อยากให้ร่างกายขาดเชื้อเพลิงกลางดึกคอตเทจชีสแก้ปัญหานี้ด้วยการปล่อยกรดอะมิโนเข้าสู่กระแสเลือดอย่างต่อเนื่องตลอดคืนและไม่ใช่แค่โปรตีน คอตเทจชีสยังอุดมไปด้วยแคลเซียมที่ช่วยบำรุงกระดูกและมีคาร์โบไฮเดรตน้อยมากจึงไม่ทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งขึ้นถ้าคุณเป็นคนที่หิวดึกและมักหยิบขนมกรุบกรอบหรือคุกกี้ให้เปลี่ยนเป็นครึ่งถ้วยคอตเทจชีสคุณจะรู้สึกอิ่มและช่วยปกป้องกล้ามเนื้อ และคุณจะเลี่ยงแคลอรี่เปล่าที่ทำให้การเผาผลาญช้าลงและถ้าคุณไม่ชอบรสธรรมดาให้เติมผลไม้เบอร์รี่เล็กน้อยน้ำผึ้งหรือผักงอกเชยคุณก็จะได้รสชาติที่ชอบและยังได้รับประโยชน์ครบถ้วน อาหารที่สองคือโยเกิร์ตกรีกไม่ใช่โยเกิร์ตธรรมดาต้องแน่ใจว่าเป็นกรีก ทำไม เพราะโยเกิร์ตกรีกมีโปรตีนเกือบสองเท่าของโยเกิร์ตธรรมดาและโปรตีนส่วนใหญ่เป็นชนิดที่ย่อยช้าเหมือนคอตเทจชีส นอกจากนี้โยเกิร์ตกรีก ยังมีโปรไบโอติกคือแบคทีเรียดีที่ช่วยระบบทางเดินอาหารระบบทางเดินอาหารที่ดีช่วยให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารได้ดีขึ้น ซึ่งสำคัญมากเมื่อเราอายุเพิ่มขึ้น เพราะการย่อยอาหารจะช้าลงตามธรรมชาติ สิ่งที่ผมชอบเกี่ยวกับโยเกิร์ตกรีกก่อนนอนคือมันหลากหลายคุณจะกินเปล่าๆ หรือเติมถั่วเล็กน้อยเพื่อไขมันดีหรือใส่ผลไม้เพื่อเติมความหวานก็ได้ และเนื่องจากมันเนียนและเข้มข้นมันจึงเหมือนขนมหวานแต่ไม่มีน้ำตาลและแคลอรี่เปล่าของขนมหวานจริงๆ ดังนั้นแทนที่จะจบวันด้วยอะไรที่ทำร้ายสุขภาพคุณกำลังให้ร่างกายสิ่งที่ช่วยซ่อมแซมสร้างใหม่และฟื้นฟูในขณะหลับ นมเช่นนมเปรี้ยวและโยเกิร์ตกรีกมีโปรตีนเคซีน แต่ยังมีประโยชน์อีกอย่างนมมีกรดอะมิโนที่ชื่อทริปโตเฟน ซึ่งช่วยผ่อนคลายและนอนหลับดีขึ้น เมื่อคุณดื่มนมอุ่นๆก่อนนอน ไม่เพียงแต่เลี้ยงกล้ามเนื้อแต่ยังช่วยให้ร่างกายผ่อนคลายเตรียมพร้อมสำหรับการนอนหลับลึกแบบฟื้นฟูกล้ามเนื้อต้องการการนอนหลับแบบนี้เพื่อสร้างใหม่ บางคนอาจแพ้นมหรือหลีกเลี่ยงหากนมธรรมดาไม่เหมาะกับคุณคุณสามารถเลือกนมปราศจากแลคโตสหรือนมถั่วเหลืองเสริมโปรตีน ซึ่งเป็นนมพืชที่มีโปรตีนสูงจุดสำคัญคือต้องได้โปรตีนย่อยช้าแบบนี้ในตอนกลางคืน อาหารชนิดที่สี่ที่อาจทำให้คุณแปลกใจคือถั่วและเมล็ดพืชแม้ว่าจะมีโปรตีนน้อยกว่าสามอย่างก่อนหน้านี้แต่มีไขมันดีแมกนีเซียมและโปรตีนจากพืชในปริมาณเล็กน้อยแมกนีเซียมช่วยให้กล้ามเนื้อผ่อนคลายและช่วยให้นอนหลับลึกและฟื้นฟู เมื่อนอนหลับดีร่างกายจะมีพลังงานสำหรับซ่อมแซมกล้ามเนื้อ และเมล็ดพืชเช่นอัลมอนด์วอลนัทเมล็ดเจียและเมล็ดฟักทองยังมีสารช่วยปรับฮอร์โมนซึ่งสำคัญต่อการรักษากล้ามเนื้อ ไขมันดีช่วยชะลอการย่อยอาหารทำให้พลังงานคงที่และป้องกันระดับน้ำตาลในเลือดขึ้นลงในตอนกลางคืน คุณไม่ต้องกินเยอะแค่หยิบมือเล็กๆก็ส่งผลดีหากผสมถั่วกับโยเกิร์ตกรีกจะได้ของว่างก่อนนอนที่สมดุลและช่วยให้คุณอิ่มนานทั้งคืนคุณอาจสงสัยว่าต้องกินทั้งสี่อย่างนี้ไหมไม่จำเป็นเลย ไม่ต้องกินมื้อใหญ่แค่เลือกหนึ่งหรือสองอย่างตามชอบและตามที่ร่างกายรับได้ความสม่ำเสมอสำคัญการทำครั้งคราวไม่ช่วยเท่าทำทุกคืนและอย่าลืมขนาดอาหารไม่ใช่กินมื้อเย็นเต็มที่ก่อนนอน แค่ให้พอเลี้ยงกล้ามเนื้อและระบบซ่อมแซมทำงานดีในเวลานอนอาจเป็นนมเปรี้ยวครึ่งถ้วยหรือโยเกิร์ตกรีกหนึ่งถ้วยหรือนมอุ่นแก้วเล็กกับถั่วนิดหน่อยรักษาความเรียบง่ายเบาๆแต่ต้องมีประสิทธิภาพ อีกเรื่องที่ต้องคิดคนจำนวนมากบอกฉันว่าตื่นมารู้สึกเมื่อยหรือหมดแรงคิดว่าเป็นเรื่องอายุแต่เมื่อถามนิสัย ตอนเย็นพบว่าเข้านอนท้องว่างกินขนมหวานหรือดื่มแอลกอฮอล์ก่อนนอนสิ่งเหล่านี้รบกวนการนอนและขโมยสารอาหารที่กล้ามเนื้อต้องการซ่อมแซม เปลี่ยนมาเป็นหนึ่งในสี่อาหารนี้จะช่วยให้ตื่นมารู้สึกสดชื่นขึ้นปวดไม่น้อยลงมีพลังและความแข็งแรงเพิ่มขึ้นลองจินตนาการดูว่าชีวิตจะเปลี่ยนแปลงแค่ไหนถ้าตื่นมาแข็งแรงกล้ามเนื้อไม่ถูกทำลายระหว่างนอนคุณจะเคลื่อนไหวมั่นใจ คุณจะตามหลานทันเดินทางออกกำลังกายใช้ชีวิตตามใจโดยไม่กลัวสูญเสียอิสระเพราะร่างกายยังไหวจะเริ่มนิสัยนี้ตอนอายุ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ หรือมากกว่านั้นก็ยังไม่สายกล้ามเนื้อยังซ่อมแซมได้หากให้สารอาหารที่ต้องการ สี่อย่างนี้นมเปรี้ยวโยเกิร์ตกรีกนมและถั่วหรือเมล็ดพืชคืออาวุธลับป้องกันกล้ามเนื้อเสื่อมก่อนนอนคืนนี้ถามตัวเองว่าคุณให้อาหารซ่อมแซมกล้ามเนื้อหรือปล่อยให้มันถูกทำลายทางเลือกอยู่ที่คุณทำให้เป็นกิจวัตรทุกคืนแล้วจะเห็นร่างกายตอบแทนด้วยความแข็งแรงและชีวิตที่ดีขึ้น ฉันเน้นย้ำเรื่องความสม่ำเสมอเพราะการปกป้องกล้ามเนื้อขณะโตขึ้นต้องทำทุกคืนไม่ใช่ทำครั้งคราวหรือทำแค่บางเวลา สร้างกิจวัตรทุกคืนกล้ามเนื้อไม่มีวันหยุดพักร่างกายคุณจะสร้างหรือสลายกล้ามเนื้อทุกวันไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่และวิธีเดียวที่จะอยู่ฝั่งถูกคือสม่ำเสมอมาคุยกันว่าทำไมถึงสำคัญ ทุกคืนที่คุณหลับร่างกายเข้าสู่โหมดซ่อมแซมแต่ปัญหาคือเมื่ออายุมากขึ้นกล้ามเนื้อไม่ตอบสนองเหมือนตอนหนุ่มสาวตอนวัย ยี่สิบถึงสามสิบ ปีร่างกายรับมือกับการอดอาหารหรือนอนดึกได้ดีและฟื้นตัวเร็ว แต่พอเข้าวัย ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ ร่างกายสร้างกล้ามเนื้อช้าลงเรียกว่าการต่อต้านอนาโบลิก คือกล้ามเนื้อต้องการกระตุ้นและสารอาหารมากขึ้นเพื่อผลลัพธ์เดิมหากขาดสารอาหารคืนใดคืนหนึ่งกล้ามเนื้อจะถูกทำลาย เปรียบเสมือนบ้านหากทำความสะอาดเดือนละครั้งบ้าน อาจดูโอเควันสองวันแต่หลังจากนั้นฝุ่นจับของเสียแตกบ้านก็พังแต่ถ้าทำความสะอาดทุกวันกวาดพื้นเช็ดโต๊ะซ่อมแซมสิ่งที่เสียบ้านก็จะอยู่ในสภาพดี กล้ามเนื้อก็เหมือนกันหากให้อาหารทุกคืนอย่างสม่ำเสมอร่างกายจะซ่อมแซมง่ายขึ้นและรักษาความแข็งแรงโดยไม่ต้องเหนื่อยตามทันเสมอ ฉันเข้าใจว่านิสัยใหม่ยากโดยเฉพาะเมื่ออายุมากขึ้นคุณอาจบอกว่าคุณมีเรื่องต้องคิดมากมายไม่อยากเพิ่มภาระตอนกลางคืน แต่จริงๆแล้วนี่ไม่ใช่แผนใหญ่หรือซับซ้อนเป็นแค่นิสัยง่ายๆห้านาทีที่เปลี่ยนสุขภาพคุณได้หากทำทุกคืนร่างกายจะขอบคุณคุณในแบบที่คุณรู้สึกได้นี่คือผลลัพธ์จากการทำอย่างสม่ำเสมอ กล้ามเนื้อหยุดถูกทำลายจำไว้ว่าการสูญเสียกล้ามเนื้อหรือซาโคพีเนียไม่ใช่เรื่องแค่แก่ตัวแต่เกิดจากร่างกายถูกทำลายไม่ได้รับสารอาหารซ่อมแซม เมื่อให้โปรตีนย่อยช้าและสารอาหารที่ถูกต้องทุกคืนคุณหยุดการทำลายส่งสัญญาณร่างกายว่า เรากำลังสร้างไม่ใช่ทำลายสัญญาณนี้สะสมทุกคืนจนเห็นผลชัดเจน กล้ามเนื้อของคุณเฟื่องฟูเมื่อมีระเบียบเมื่อคุณทานอาหารที่เหมาะสม ในเวลาเดียวกันทุกคืนร่างกายของคุณจะเริ่มคาดหวังระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีขึ้นการนอนหลับดีขึ้นและการฟื้นฟูร่างกายมีประสิทธิภาพคล้ายกับการปรับจูนเครื่องยนต์รถเมื่อต้องการทุกสิ่งสอดคล้องกันมันจะทำงานได้เรียบลื่นเร็วขึ้นและใช้แรงน้อยลง ประการที่สามและสิ่งที่หลายคนมองข้ามคือความสม่ำเสมอปกป้องอิสรภาพของคุณทำไมจึงสำคัญเพราะกล้ามเนื้อคือหลักฐานของทุกสิ่งความสามารถที่จะลุกจากเตียงได้เองเดินขึ้นบันไดยกของชำหรือแม้แต่ตั้งตัวเมื่อสะดุดทั้งหมดขึ้นอยู่กับความแข็งแรงและการทำงานของกล้ามเนื้อ เมื่อคุณสูญเสียกล้ามเนื้อมากเกินไปจะคืนกลับได้ยากนี่จึงเป็นเหตุผลที่นิสัยนี้ ในทุกคืนมีความสำคัญรักษาสิ่งที่คุณมีปัจจุบันง่ายกว่าพยายามสร้างใหม่เมื่อมันเสื่อมลงทีนี้หลายคนอาจสงสัยว่าถ้าบางคืนขาดบ้างจะเป็นอะไรไหมผมจะบอกความจริง ขาดคืนเดียวไม่ทำให้ทุกอย่างพังแต่คืนเดียวมักกลายเป็นสองสามคืนจากนั้นเดือนหนึ่งผ่านไปกล้ามเนื้ออ่อนแรงพลังลดลงและคุณรู้สึกไม่มั่นคงความสม่ำเสมอช่วยป้องกันการลื่นไถลนี่คือสิ่งที่ทำให้คุณแข็งแรงวันแล้ววันเล่าเดือนแล้วเดือนเล่าปีแล้วปีเล่า แล้วจะสร้างนิสัยนี้ได้อย่างไรกุญแจคือทำให้มันง่ายและสนุกอย่าคิดเยอะเตรียมคอตเทจชีสกรีกโยเกิร์ตนมหรือถั่วไว้ในตู้เย็นหรือถังอาหารสำเร็จรูปเพื่อไม่ต้องรีบร้อนในตอนกลางคืนตั้งเตือนในโทรศัพท์ สามสิบถึงหกสิบ นาทีก่อนเข้านอนเพื่อให้กลายเป็นอัตโนมัติ ถ้าต้องการให้ติดจริงให้จับคู่กับนิสัยที่คุณทำอยู่แล้ว เช่นการแปรงฟันปิดทีวีหรือเตรียมชุดวันรุ่งขึ้นเมื่อเชื่อมโยงนิสัยใหม่กับนิสัยเดิมมันจะกลายเป็นเรื่องธรรมชาติเร็วขึ้นแล้วมีสิ่งที่ผมอยากให้จำไว้นี่ไม่ใช่แค่เรื่องกล้ามเนื้อแต่กิจวัตรนี้ยังช่วยสมองกระดูกระบบภูมิคุ้มกันและเมตาบอลิซึม เมื่อร่างกายได้รับสารอาหารที่ต้องการอย่างสม่ำเสมอทุกอย่างทำงานได้ดีขึ้นพลังงานเพิ่มขึ้นการนอนลึกขึ้นและคุณตื่นขึ้นพร้อมรับวันใหม่ผู้ป่วยคนหนึ่งชื่อคุณสมพรอายุ หกสิบแปด ปีมาหาผมเพราะรู้สึกอ่อนแรงเหนื่อย และกังวลเรื่องการล้ม เธอดูแลโภชนาการดีในเวลากลางวันแต่ข้ามมื้อก่อนนอนเพราะกลัวน้ำหนักขึ้น ผมอธิบายว่ากล้ามเนื้อเธออดอาหารข้ามคืนเราจึงเริ่มนิสัยง่ายๆคือทานคอตเทจชีสครึ่งถ้วยกับวอลนัทเล็กน้อยทุกคืนภายในสองสัปดาห์เธอบอกว่ารู้สึกพักผ่อนได้ดีขึ้น ภายในหนึ่งเดือนเธอสังเกตว่าขาแข็งแรงขึ้นเมื่อขึ้นบันไดและหลังสามเดือนเธอบอกว่าเหมือนกลับมาเป็นตัวเองมั่นใจมั่นคงและมีพลังไม่ใช่เพราะยาอัศจรรย์แต่เพราะนิสัยเรียบง่ายที่สม่ำเสมอที่รักทั้งหลายผมอยากให้คุณเข้าใจสิ่งนี้ ก่อนจะจบคลิปนี้ผมอยากถามทุกคนว่าวันนี้คุณได้เรียนรู้อะไรจากเนื้อหาที่เรานำเสนอไปบ้าง อยากให้ลองคิดดูและบอกเล่าหนึ่งสิ่งที่คุณรู้สึกว่าสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของคุณได้จริงๆในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้เพราะการแบ่งปันประสบการณ์และความคิดของคุณจะช่วยสร้างแรงบันดาลใจและเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่กำลังติดตามเราอยู่เช่นกัน อย่าลืมว่าการดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอไม่ว่าจะเป็นการทานอาหารที่เหมาะสม หรือการสร้างนิสัยเล็กๆที่ดีต่อสุขภาพในทุกคืนจะช่วยให้คุณรักษาความแข็งแรงของกล้ามเนื้อระบบภูมิคุ้มกันและช่วยให้การนอนหลับมีคุณภาพมากขึ้นเพื่อให้เราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขและมั่นคงในวัยชรา ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับคุณอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนและคนที่คุณรักได้รับรู้และกดติดตามช่องฉลาดในวัยชราเพื่อไม่พลาดเคล็ดลับดีๆที่จะช่วยให้คุณสุขภาพดีและมีชีวิตที่ดีขึ้นในทุกๆวัน